และนี่ก็คือสภาพผมที่เพิ่งแห้งนะครับสระผมมาแล้วก็เป่าผมจะเป็นอย่างนี้เลยเกาหลีจัด <laughs> วันนี้ผมรู้สึกว่าผมแม่งยาวเกินไปแล้วจะต้องตัดละเรียกช่างมาตัดที่บ้านไอ้บอสเดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันนี้ผมจะตัดผมตัดหนวดสภาพจะเปลี่ยนไปขนาดไหนมาดูก่อนมาจับก่อนนี่คือสภาพนะครับสภาพเป็นอย่างนี้ปกติก็ไม่ได้ปัดเป๋อะไรขนาดนี้หรอกจะมัดหรือว่าใส่หมวกหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าเพิ่งเป่าผมเสร็จมันก็อย่างนี้แหละ ผมยาวไม่เท่าไหร่นะไปย้อมผมมาเหมือนผมเสียด้วยโคตรเซ็งเลยไม่เอาละปกติแล้วนะครับผมเนี่ยผมของผมเนี่ยผมของผมของผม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 ของผมผมกูเนี่ยตอนยังไม่ได้ย้อมอ่ะมันแบบมันสฟรืสมากนะมันสฟรืสอ่ะมันแบบฟรืสไม่มีแบบติดกันเป็นกระจุกกระจุกอย่างเงี้ยพอย้อมผมมาแล้วเหมือนผมแม่งเสีย ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยก่อนเลยนะวันไหนแบบว่าไม่สระผมวันเดียวอย่างนี้นะกระจุกกันเป็นแบบเหมือน dreadlock เลยวันนี้ครับผมก็เลยตัดแม่งเรียกช่างมาที่บ้านไอ้บอสคนเก่านี่เองไอ้ช่างนี้ก็ตัดให้ผมหลายครั้งแล้วแหละก็ไม่รู้ว่าต้องสั้นขนาดไหนวะและหนวดด้วยหนวดก็ทิ้งไว้ยาวมากเลยนะไม่ได้เล็มไม่ได้ตัดเลยวันนี้จะมาตัดหนวดนะครับผมแล้วก็ตัดผมกันเปลี่ยนลุคมั่งเปลี่ยนลุคมั่งเอาจริงนะไม่น่าย้อมเลยกูชีวิตนี้ครั้งเดียวพอกินข้าวรอช่าง ฮัลโหล
ครับกำลังออกไปครับพี่
สักบ่ายสองนะ
บ่าย 2ได้ครับผม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงว่างหรือเปล่าเนี่ย
ว่างพี่ผมเพิ่งเรียนเสร็จตอนเที่ยงเนี่ยครับผม
จริงเหรอ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวผมไปเข้าไปหาพี่ต่อครับผม
โอเคโอเคโอเค โอเคเจอกัน
ครับสวัสดีครับ
โอเคช่างเพิ่งเลิกเรียน <laughs> สวัสดีครับ เมนูเช้าวันนี้ครับผมเจียงลูกชิ้นปลามีแก๊ปมันสะดวกมากเลยนะมันไม่ต้องออกไปไหนเลยทำให้เราแบบน้ำหนักขึ้นได้เร็วมากเที่ยงคืนก็ยังมีไก่ทอดให้เรากินข้าวมันไก่ก็พอบะหมี่เกี๊ยวนี่มีแต่24 ชั่วโมงพี่ตัดผมทรงอะไรเดียววันนี้
ทรงเด็กช่าง
แสกกลางเหมือนเดิมนี่ reference
ต้องผมแบบนี้ด้วยนะ
เออว่ะมันนี้อ้วนนี่ว่ะ นี่ครับผมว่าตัดอย่างนี้แต่ตอนนี้อ้วนไม่เป็นไรค่อยหามุมกล้องถ่ายรูปเอาเราก็แปลกนะวันไหนที่พี่ทำงานอ่ะก็ทำกับข้าวไปกินแต่วันไหนอยู่บ้านจะสั่ง
เออ
หนวดพี่ก็ไว้มายาวแล้ว
บอกว่าตัดตั้งนานแหละ
ก็นี่ไงก็ทีเดียวนี่ไงเป็นเลิกงามยามดี
เอาสั้นแค่ไหน
ไม่กล้าสั้นเยอะพี่เคยเล็มแล้วเว้ยเคยนั่งตัดแบบเล็ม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 ไปเล็มมาแม่งหมดแม่งหาย ก็เซ็งเลยแบบ
เล็มเพลินไปหน่อย
เลยไม่ค่อยกล้าตัดเยอะเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเรามีน้ำยาบดโอฮาน่าอยู่มันขึ้นไวอยู่ไงกาเกียงนะครับเกียงชิ้นป่าของโปรดก็คือของพี่อะไรวะ
ต้มยำทรงเครื่อง
ต้มยำทรงเครื่องแห้งเส้นเล็กเราชอบกินเย็นตาโฟครับเส้นใหญ่
ใช่
อร่อย ช่างมาแล้วครับโย่ แล้วนี่ครับผมช่างของเรา
ครับสวัสดีครับ
บอสครับบอสมึงเอานี่ไปก่อนเอารถมึงถอยมานี่ก่อนเดี๋ยวกูรถกูออก
ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตัดตรงนี้กันตัดหน้าบ้านมาพร้อมแล้วมึงดูทรงก่อนกูไปย้อมผมมาใช่ไหม
ฮะ
แล้วกูรู้สึกว่าแม่งเสียแล้วกูไม่ชอบผมเสียทีนี้กูเลยจะตัดแต่ว่าถ้าเกิดตัดสีหมดอ่ะ ผม
ใช่ออกเยอะ
skinhead แน่นอนนั่นก็เอาไปก่อนเอาแบบทรงเก่าทรงนี้ตรงนี้
ได้ครับพี่ไม่ลองเปลี่ยนสั้นเลยครับเปลี่ยนแนว
สั้นไม่ได้กูสั้นแล้วอ่ะหูกูจะกางออกมาจริงหูกูกางเลยถ้าเกิดเอานี้ออกโหน่าเกลียดเลยทุเรศเลยแต่มึงไม่ต้องออกเยอะขนาดนั้นนะไอ้สัสไม่ต้องสั้นขนาดนั้นนะเอาแบบพอดีพอดีอ่ะเดี๋ยวมันรอมันยาวค่อยตัดเรื่อยๆแนะนำตัวทีแนะนำตัวที
สวัสดีครับชื่อบอสครับผม
ชื่อร้านมีชื่อร้านไหม
ชื่อร้าน Lendop Barber Shop แต่
เลนดอบ Barber Shop
ใช่ช่วงนี้เจอโควิด
ใช่ก็เลยยากหน่อย
แย่พี่เพราะว่าปทุมติดไง
ไม่ให้ปทุมบ้านหมู่บ้านกูเลย
หมู่บ้านผมก็มีเฟสสองด้วยแม่งโคตรเหี้ยเลย
ไอ้สัส
แล้วเหี้ยตรงไหนรู้ป่ะคือแบบพอมีปั๊บอะร้านแม่งเขาให้แบบปิดเว้ยผมก็ต้องแอบไปตัดตามบ้านชาวบ้านเขาอะ แม่งโคตรซวยเลยแล้วมันติดคนติดนะเป็นนั่นอะเป็นแบบคนขายของตอนเย็นตามแบบโรงเรียนนะครับ
โอ้โหเฮียอันตรายจัดเลยเนี่ยเราก็ได้แบบว่าไปตัดกับคนรู้จักใช่ไหม
อันตราย ใช่ครับ
มึงก็ไปตามตัดคนรู้จักเพราะแม่งก็เสี่ยงเหมือนกันเราไม่ตัดมั่วไง
แต่ผมอะเสียวเพราะว่าผมเป็นช่างไงคนเข้ามาเราไม่รู้ใช่ไหมนะ
เราก็ทำได้แค่ป้องกันตัวเอง
ใช่ครับผมก็เลยช่วงนี้ก็เลยแบบงดรับหน้าร้านก่อนเลย
เฮียประมาณไหนวะ
ก็ตามรูปพี่ก็มันอยู่ประมาณเนี้ยครับผม
สักกูยังเสียวเลย
แต่มันจะไม่เหมือนในรูปนะพี่เพราะว่าผมตรงเนี้ยมันเสียแล้วเผลอตัดไปแล้วมันอาจจะแบบ
ก็ดีกับแล้วงอนเหรอ
ชี้ชี้ชี้ไม่ชี้ก็งอน
อุ้ย ว่ากูลืมคิดเดี๋ยวก่อน
นี้แหละ <laughs> ไม่ชี้ก็งอนอ่ะ
ว่าเพราะว่าตอนนั้นผมมีน้ำหนักใช่ไหมพอมาคราวนี้มันก็จัดทรงได้แต่ถ้าอย่างนี้มันก็แบบไอ้เหี้ยเอาไงเดีย
ใช่พี่ <laughs> ก็เดี๋ยวผมบอกให้ค่อยๆเล็มเอาค่อยๆเล็มเอานะถ่ายนั้นก่อนเอาข้างบนเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาถ่ายข้างๆก่อน
อุ้ยเหี้ยเสี่ยงเนี่ย ข้างบนเก็บไปก่อนไอ้เหี้ยลืมคิดเลยทีแรกหนักเลยกูแบบว่าพอย้อมสีไปใช่ไหมผมมันเสียกูว่าขี้เกียจสระผมชนะตูแดงกูหัวไอ้เหี้ย ต้องไปหายาแล้วไปร้านคลินิกหมอใช่ไหมบอกว่าซื้อยาที่สระผมนะครับแก้มันเป็นหนังศีรษะครับหมอว่าอ๋อเป็นเชื้อราเหรอคะโอ้โหเหี้ย
<laughs>
ทำให้ใจกูชิบหายเลยไอ้สัสเป็นเชื้อราเหรอคะมันกูแบบสกปรกมากอะ
ส่งไงส่งดูนั่งก่อน
คนเคยเข้าร้านมาแล้วบอกว่าตัด skinhead ป่ะ
เยอะพี่
แล้วทำไมเขาตัดเองไม่ได้หรอวะ
ผม ไม่รู้อะผมก็จะถามเขาพี่แน่ใจเหรอครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่แน่ใจนะพี่ผมถามประมาณ4 รอบแก้ไม่ได้นะพี่พี่แบบอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่าอะไรเงี้ย ท้ายบอกเอาเลยน้องไถปั๊บ <laughs> พอไถเสร็จเครียดหน้าเครียดเลย พี่ไม่น่าเลยวะผมถามพี่แล้วนะ
skinhead เนี่ยมันก็ต้องมีเบอร์ของมันไหมหรือว่ามันมีการตัดของมันไหม
มีครับพี่ก็มันก็มีเบอร์แล้วก็มีวิธีตัดนะครับใช่พี่
เหรอไม่ได้แบบว่าซื้อเครื่องมาแล้วก็เอาถ่ายเองแม่งเอาเปิดเปิด
ไถได้พี่แต่ข้างๆอ่ะเราต้องไล่น้ำหนัก
อ๋อ
ให้มันแบบให้มันดูแบบ
ไม่งั้นมันก็จะเหมือนบวช
ไม่งั้นหัวมันจะกลมพี่
ใช่ไหมเหมือนบวชใช่ไหม
ไม่งั้นหัวจะกลมเพราะว่าหัวคนเรามันบางคนหัวข้างมันใหญ่พองอะไรเงี้ยพี่ใช่หัวข้างบนแบนอะไรเงี้ยเยอะแยะเราก็ต้องแบบไล่ตาม
อ๋อ อ๋อ skinhead ก็ต้องไล่เหมือนกัน
ใช่ครับข้างบ้านพี่ก็มีร้านตัดผมเนี่ยผมเห็นอยู่
ใช่แต่มันจะไม่ถูกกัน <laughs> เป็นเหี้ยไม่รู้คนอื่นเป็นป่ะนะ
ทำไมพี่
ร้านตัดผมอยู่ข้างบ้านงั้นจะไปตัดที่อื่น
<laughs> ผมเห็นพี่ทำเพลงไงทำผ่าน iPad จริงเหรอเพลงนั้นอ่ะ
ใช่ไมค์คืออะไรรู้ไหม
เออ
หูฟัง iPhone
เฮ้ยมันอัดได้อย่างนั้นเลยหรือว่าพี่ mix กันยังไงวะ
ประตูมันมีอยู่หลายบานแตกต่างกันไปคนละอย่างมันเหนือกว่าจินตนาการเจ้าเรายังไม่ได้พิสูจน์ประตูมันมีอยู่หลายบานแตกต่างกันไปคนละอย่างมันเหนือกว่าจินตนาการเจ้าเรายังไม่ได้พิสูจน์ปิด ไปเลย ถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่ดี ปิด ไปเลยถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่ดี
เคยอยู่กับเธอวันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันวันนี้คงเป็นเหมือนความฝันที่ทำให้เธอกลับมาหามันคงต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่สิบปีให้เรากลับมาพบแม้ว่าเราจะไม่ได้คบมันคงจะเป็นแบบนั้นแน่นอนมันจะเป็นแบบนั้นประตูแห่งความฝันถ้ามันไม่ดีก็คงต้องปิด
ผมอะไว้เนี่ยช่วงเนี้ยผมอะคือโควิดว่างผมกำลังทำเพลงอยู่
เออ เออเออเออ
ทำดนตรีได้นะแต่อัดแล้วแบบเสียงออกมาแบบเคี้ยอะไรก็ไม่รู้เลยอะแบบ
อู้เสียงพวกกูก็เหี้ย
mix ไม่เป็น
พวกกูไม่ได้ mix กันเลยมันจะมีไมค์ให้เลือกไงก็แค่นั้นเลยไม่ได้แบบจูนไม่ได้อะไรเลย
ใช่เหรอ
จริง
แบบเอาจริงนะแบบไม่ได้นั่นนี่คือแบบดูไม่ออกนะว่าใช้ iPad ทำอะ
เพลงนี้ทำ3 วันแต่งวันหนึ่งอัดวันหนึ่งถ่าย MV แล้วก็ตัดลงเลยเดี๋ยวมีอีก2เพลงเฮ้ยทุกคนครับผมใครยังไม่ไปกด Subscribe ช่องอะไรวะจำ
AO
AOKJ
KJ
AOKJ กดเลยมีเพลงใหม่ลงไปแล้วชื่อเพลงว่าประตูนะครับผม
แต่มันฟังแล้วมันนั่นนะมันได้กำลังใจอยู่นะ
อยู่ดีกูเปิด beat ไปแล้วมันก็ไหลไปตาม beat ลองสังเกตกูแต่งเพลงอะไรอะไรพวกนี้ใช่ไหมกูจะอิงพวกแบบว่าการสอนอะไรพวกเนี้ยอยู่แล้วเว้ยไม่รู้เป็นเพราะอะไรใช้ชีวิตให้ยืดหยุ่นอะไรเงี้ยเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับการอดทนประสบการณ์อะไรเงี้ยมันคิดได้แค่นั้นไอ้เหี้ย
ฮะ ฮะ ประสบการณ์เปล่า เพราะว่าคนเรามันจะเจอเรื่องไม่เหมือนกันไงบางคนแม่งแต่งได้แต่เพลงเศร้าให้แต่งเพลงชีวิตทำแบบพี่ไม่ได้
แต่ไอช่องเนี้ยกูจะทำเพลงแบบเป็น2แนวแนวแรกคือแนวแบบเพราะๆอย่างเงี้ยแหละอีกแนวนึงคือตลก
ฮะ เพลงปั่นนะ
มีอยู่2เพลงมีเพลงอะไรวะคนละชั้น 100% กับอีกเพลงหนึ่งยังไม่มีชื่อเพลง
คนละชั้น100%
ใช่
แปลว่าอะไร
เพลงนี้ฮาเป็นเนื้อหาที่ตรงข้ามกันแบบสุดๆขั้วเลยเว้ยพวกกูอยู่ในออฟฟิศกันแล้วทีนี้ก็เลยแต่งเพลงเล่นๆกันไอ้ที่ดิวเขาไล่ขึ้นมาประโยคนึงกูเอามาแต่งเพลงเลยเป็นการเพลงเลยไอ้ดิวลั่นว่าฉันคือปลาช่อนที่ลุยน้ำอารมณ์ประมาณว่าฉันคือปลาช่อนที่ลุยน้ำสิงโตคำรามคือแฟนใหม่เธอ
เกี่ยวอะไร
แบบให้มันตรงกันข้ามหมดเลย
ไม่เกี่ยวอะไรโคตรจี้อ่ะ
โอเค คนละชั้น 100% 1 2
ฉันคืออีซักผ้าแต่เขาเป็นโซฟาใหญ่ ฉันเป็นนอนไตไม้แต่เขานั้นเป็นมังกร
นอนไต่ไม้กับมังกร เป็นบทกวี ฉันก็แค่อักษร ที่นอนเขาอยู่โรงแรม5 ดาว เธอ ใครต่อใคร ไปซะทุกอย่าง และทางเธอจะเลือกใคร เขาเป็นน้ำฉันแห้งแล้ง แต่ฉันกล้ามเนื้ออักเสบ เขาเป็นหมอ เขานั้นใจเย็น ฉันนั้นเป็น ปลาช่อนที่ลุยน้ำสิงโตคำรามคือแฟนใหม่เธอ แบบคนละขั้วเลย
คนละชั้นนะคนละชั้นของจริงเลยเนี่ย
ฉันเป็นเก้าอี้ซักผ้าแต่เขาคือโซฟาอันใหญ่ ฉันเป็นนอนไตไม้แต่เขานั้นเป็นมังกรโอ้โหถ้าเขาเป็นบทกวี ฉันก็แค่อักษรอะอยู่อักษรในบทกวีทีหนึ่งอะฉันไม่มีที่นอนเขาอยู่โรงแรม5 ดาว
คนฟังแม่งโคตรบูลลี่ตัวเองเพลงเนี้ย
จริงไอ้เหี้ย
เพลงแม่งบูลลี่ตัวเองจัดอะ
แล้วตอนเนี้ยไอ้เฮียดิวอะนั่งวีลแชร์แต่กูให้ดิวเป็นพระเอก MV เดี๋ยวมึงดู
พี่มีเรื่องเชียร์ไอ้นั้นว่าที่ไปถ่ายยางนั่นวะ
ขาหักไอ้เหี้ยเอ้ยเลยมีท่อนฮุกอะไรบ้างเขาเป็นน้ำฉันแห้งแล้งเขามีแรงแต่ฉันกล้ามเนื้ออักเสบ
ไอ้ตอนเนี้ยปั่นจัด
ฉันเบาหวานเขาเป็นหมอฉันไม่รอแต่เขานั้นใจเย็น ฉันนั้นเป็น ปลาช่อนที่ลุยน้ำสิงโตคำรามคือแฟนใหม่เธอโอ้แม่งคนละชั้นสุดๆอะปลาช่อนที่ลุยน้ำอ่ะ
เออแต่เพลงแนวปั่นนี้ผมว่าคนฟังเยอะนะ
แล้วก็มีเพลงหนึ่งเพลงนี้กูล้อเลียนพี่แบงค์วงแครส 1 2 3 4 เราก็ยังต้องเรียนรู้กับผู้หญิงที่เจ้าชู้ ไม่รู้เป็นอะไร แต่บางครั้ง ต้องผิดหวังคงจะมีสักกี่ครั้ง ไม่รู้ไม่เข้าใช้ต้องใช้นะใช้
อืมใช่
ก็คง เหมือนนักร้องคนหนึ่ง ที่ทำให้เพลงมันซึ้ง แม้ว่าใครจะไม่เข้าใจ แล้วท่อนนี้จะร้องเรียนเป็นเสียงพี่แบงค์เลย กูจะปวดหัวเดียวก็ปวดท้อง ไม่เคยสนใจ เดียวก็เจ็บแขนเดียวก็ปวดหลัง เธอทำมันพัง ได้ไง
เราเรียนท่าพี่แบงค์เหรอ
ทำเธอ หัวทำเธอเจ็บท้อง คนเอาไปล้อมากเท่าไหร่ ทำท่า แขนทำท่าปวดหลัง คงต้องเลิกร้องไปนวดแผนไทย มีโซโล่ด้วย ไงโซโล่ด้วยปากกูเอง แต่นี้ยังไม่อัดอันนี้อัดแค่ในโทรศัพท์เดี๋ยวมีด้วยไอ้สัตว์ตุงรอฟังเลย
ปั่นจัด
รอเลยครับทุกคนรอไปติดตามช่องไว้เลยกดติดตามช่องไว้เลยเรา
มาจากไหนเนี่ยพี่ความคิดทำเพลงปั่น
จริงๆพวกกูมันก็ปั่นอยู่แล้วแหละเราในออฟฟิศเนี่ยเราก็ร้องเพลงแบบว่าเพลงแปลงเพลงอะไรอยู่แล้วอ่ะ
แต่เราไม่ได้เอาไปโชว์
ก็เลยคิดว่าก็เลยเคยทดลองทำเพลงมาแล้วไงแบบเพลงเพราะเพลงมันเพลงอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งสู้เขาไม่ได้ว่ะเราต้องมาสายเราสายตลก
ต้องฉีกไงต้องฉีก
มึงมีอะไรติดตามไหมเนี่ยให้คนติดตามบ้างเนี่ยฮะ
อะไรครับผม
มีช่องทางอะไรให้คนติดตามบ้า
IG อะพี่ IG ผมว่าเพราะว่าผมรับเป็นนั่นเอารับเป็นคิว
ง ไอจีชื่อว่าอะไรผมขึ้นให้
บอสเลนดอกครับพี่
บอสเลนดอปไปครับผมไป follow กันเยอะๆนะครับผม ถึง
เอาลองดูด้านข้างผมพี่
อันนี้คืออุ้ยหายไปเลยนี่ว่า
ใช่ผมพยายามเอามันหายไป
มัวแต่คุยสัตว์ เฮ้ยอาจารย์หนูไอ้เหี้ย อุ้ยข้างในมันแดงนี่หว่านะ
ใช่พี่ผมแต่นี่พยายามแบบเอาให้มันแบบ balance แล้วนะ
ลูกพ่อเมื่อก่อนนะเสียดายผมมากนะตอนเด็กๆนะ
นะโอ้ไม่ได้
สมัยประถมอะไรเงี้ยแบบโอ้โหทำไมผมยาวเงี้ย
พอโตขึ้นอยากไว้ผมสั้น
ขี้เกียจ เราโตก่อนเราเล่นจบกองไว้ถึงตูดแม่งเลย
ถึงขั้นวิ่งหนีอาจารย์นะที่ดู
เอาเข้าจริงไอ้เหี้ยไม่ไหว
พี่เคยไว้ยาวสุดขนาดไหน
ยาวยาวนิดหน่อยหนึ่งหน่อยเดียว
ไม่เคยไว้แบบป่าบ่าเลย
ไม่เคยมันจะมีช่วงที่แบบทุเรศมากๆจนแบบรับไม่ได้เขาบอกว่าคนผมยาวต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนผ่านจุดทุเรศก่อนจะเฟี้ยวต้องเสี่ยวก่อนว่าแค่นี้พอแล้วไอ้สัตว์จริงสั้นกว่านี้เดี๋ยวก็ไอชิบหายแล้วทำเบี้ยไม่ได้แล้วโชนิชายนาทูไซ
อันนี้พี่จะอาบน้ำอีกรอบเปล่าอะ
โชนิชาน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 ะฮะ
อาบน้ำอีกรอบ
อาบดิตาผม
ย้อมเลยปะล่ะ
ผมว่าย้อมเลยก็ดีนะพี่มันจะได้แบบคิดทรงได้เออ
ถ้าคิดจะย้อมอยู่แล้วอะ
อืมย้อมเลย
ยอมเลยนะ
อืม
โอเคไหนไหนย้อมดำแม่งเลยโอเคครับผมตอนนี้ตัดเป็นดงแบนชิงกีไปก่อนนะครับ
อะไร ดงแบง
เดี๋ยวให้น้องไปซื้อย้อมผมดำย้อมดำแม่งเลยดีกว่าโอ้โห ยังกับหมาขนหมาชิสุโอเคครับตอนนี้ผมเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้นะครับแปลกหูแปลกตามากไม่เคยตัดทรงนี้มาก่อนเดี๋ยวย้อมดำดูว่าจะออกเป็นยังไง เละโอเคครับได้มาแล้วภูมิพฤกษาโอ้โหเป็นไงชื่อโคตรไทยเลยดาราที่อยู่หน้าปกคืออย่างฝรั่งเลย
ฝรั่ง
ฝรั่งเลยทำไงเนี่ย
สระครับผมสระเหมือนตอนสระผมเลยพี่มันจะมีถุงมือให้พี่ก็เยยีมันจะมีสองฝั่งน้ำยาสองฝั่งพี่ก็ยียีก็สระหัวเอาให้ทั่วเหมือนสระผม
คนทำให้หน่อยเด
ได้
มาต่อไปเป็นการย้อมผมนะครับวันนี้ทำมั่วตัวหมดเลยไม่ได้คิดไปเลยเนี่ยว่ากูจะมาย้อมเฮีย
พี่ตัดทรงกับปะซะแล้วอ่ะ
กูนี่มั่วอยู่กับชีวิตตัวเองที่หมายเลยมาขั้นตอนของการย้อม อุ้ย
โว้ย
โยกแล้วโยนใส่หลังแล้ว
ถอดเสื้อไหมพี่เสื้อขาวนะ
ไม่เป็นไรแค่การตัดผมนี่ทำให้แบบอีกวันหนึ่งเราเปลี่ยนเป็นคนละคนไปได้เลยแล้วอย่างนี้จริงไหมวะไอ้ร้านตัดผมคนช่างตัดเนี่ยสมมติตัดไปแล้วปุ๊บเอาอันนี้ออกนะจะต้องมีอีกรอบหนึ่งเสมอ
มันแล้วแต่คนยังผมไม่ค่อยเป็นเพราะว่าผมเก็บ
แบบ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวก่อนไม่เดี๋ยวก่อน
ใช่มันจะมีเล็มนิดๆหน่อยๆไปปลายๆตามสไตล์ครับก็
ต้องมี hairdo
ใช่ให้ดูแบบดูมีอะไรนะจริงๆนะพี่พยายามแต่งหน่อยหน่อยนะเพียว
ใช่เดี๋ยวกูตัดหนวด
ตัดหนวด
ได้แต่หนวดเนี่ยกู มันเหมือนเป็นของ
โทนี่
ต้องห้ามกูทำเองนะกูจะไม่ไว้ใจใครให้ใครมาตัด
ทำแบบโทนี่สตาร์ค
แบบกันอย่างเงี้ยอะไรเหมือนดาราหนังโป๊มากกว่าไอ้เหี้ย ไอ้สัสกูจะไม่เหมือนโทนี่สตาร์กอะ
นี่ผมว่าเล็มเงี้ยมันให้มันไม่ยาวแล้วพี่
ใช่ตอนนี้มันฟุ้งกูปล่อยตัวหมดเลยมันผมหนวดอะเดือนสองเดือนสองสามเดือนที่ผ่านมากูปล่อย
แล้วกันช่วงนี้
ตัวเองเลย ไม่ทำอะไรเลยปกติกูจะแบบว่า ตัดทุกเช้าอะไรเงี้ยอันนี้แบบแดกมาม่าเนี่ยเส้นเนี้ยคล้องติดอยู่ตรงนี้เฮ้ย
ยังปั่นนะ
มันแสบๆปะวะ
แสบเหรอ
นิดหน่อยพี่มันมีเคมีครับ
นิดนึง หรือหัวกูเป็นชันตุอยู่แล้ว
เออนั่นอันนั้นก็เป็นส่วน
โอ้ยจบเลย
หนังหัวมันลอก
โทษครับผมเป็นชนะตุนะครับ ตอนนี้ครับผมย้อมมาแล้วโดยฝีมือน้องเฟิร์นนะครับรอทิ้งไว้15 นาทีเดี๋ยวไปสระผมกันดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับถึงเวลาแล้วเดี๋ยวไปลองสระกันดูนะครับคุณไปสระให้หน่อยบ้านหลังนี้ตำนานเล่าขานกันมา ว่ายังผ่อนไม่หมด เปิดห้องน้ำอาร์มโอฮาน่านะครับแล้วผ้าขึ้นมาด้วย อุ้ยกระสนิมอ่ะ เฮ้ยมันโค้กแล้วมันโค้ก
หมักทรีทเมนต์ด้วย
ฉันนั้นเป็น แต่ชนที่รุยน้ำ ทิ้งโต
โอ้โหดังดีวะ
กันมา ที่แฟนไม่เคย ไปเสร็จแล้วกลับมาเป็นอาร์มผมดำเหมือนเดิมไม่รู้จะไปย้อมทำไมก็ไม่รู้ ผมสั้นแล้วอ่ะมันสระไม่ได้เลย
ไม่ตอนเนี้ย ค่อยแบบสระพรุ่งนี้เอา
ไม่อยากตัดแล้วอ่ะหรือว่าต้องไปแต่งด้วยปะเดี๋ยวไปถามไอ้บอยก่อนโอเคครับ2
ไม่รู้
จบครับ 1เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
<laughs> ผมดำแล้วครับทุกคนอันนี้ไอ้บอสว่าอย่างงี้โอเคแล้วว่ะไม่ต้องตัดแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมขอเล็มหน้าหน่อยพี่
เล็มหน้าเหรอ
เขาเรียกว่าแต่งให้หน้าหน่อยให้หน้ามันนั่น
ให้หน้ามันนั่นเหรอ ได้
ไม่ให้มันสั้นพี่ไม่ได้ตัดสั้นพี่
ไม่ต้องสั้นนะเอาแค่นี้พอนะแต่ว่าทำให้มันนั่นใช่ไหมให้มันนั่นก่อน
ให้มันนั่นหน่อย บอกไม่ถูกพี่ ให้มัน balance หน่อย
โอเคให้มันนั่นหน่อยโอเคครับต่อไปจะเป็นการตัดผมให้มันนั่นนะครับเพราะตอนแรกเราตัดให้มันนั่นไปแล้วจะเป็นให้มันนั่นอีกรอบหนึ่งอะไรของมึงวะ
มันคือการแต่งให้มันแบบ
ให้มันนั่นนั่นแหละ
ให้มันนั่นอ่ะผมบอกไม่ถูกอ่ะ
ฉันเป็นหนอนไต่ไม้แต่เขานั้นเป็นบึงกอนโอเค เสร็จแล้วครับทรงผมใหม่นะครับแค่นี้แหละช่างแม่งเหอะโอเคครับผมนี่ฝีมือของช่างบอสแล้วก็ช่างเฟิร์น นะครับผมในการเฟิร์นทำในการย้อมบอสทำการตัดนะครับผมให้ฝากร้านทีนึง IG ป่ะ IG
IG แล้วก็ทำช่อง
ทำช่องชื่อว่า
เดียวชื่อเดียว IG บอลดอกสอนตัดผมสอนเกี่ยวกับเรื่องทำผมอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค โอเคครับผมอยากมีความรู้อยากได้ความรู้การตัดผมหรือว่าถ้าเกิดโควิดอะไรหมดก็สั่งเรียกไปตัดได้
ใช่ครับได้
เดลิเวอรี่ได้นะครับผมไปติดตามได้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมโอเค thank you น้องรัก
ครับสวัสดีครับพี่
ไว้เจอกันโอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ
โอเค
รอบหน้า skinhead ฮะ
แค่นี้พอได้อีก โอเคครับทำผมทำเผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นเรื่องของหนวดแล้วครับผมปกตินะหนวดตัดสม่ำเสมอแบบว่าตัดเกือบทุกวันเล็มๆเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะมีบางเส้นที่แบบโดดเด่อย่างเงี้ยเราก็ตัดออกอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มันชิโดที่เดตตอนนี้ผมปล่อยมันฟุ้ง เละเทะหมดแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาเล็มออกให้ดูกันว่าเล็มยังไงจริงๆก็ไม่รู้นะตัดทำมั่วๆเหมือนกันเสียวไหมเนี่ย เราต้องตัดตรงนี้ออกที่มันอยู่รอบๆปากอย่างเงี้ยเวลากินข้าวอ่ะมันยาก อย่างมั่วอุ้ยจุกนี้ออกเลยจุกนี้ออกเลยอุ้ย โอเคเอาไว้ตรงนี้ออกอย่างนี้เลยนะอุ้ยดูดิมันอย่างยาวเลยอะโอเค
อืมเอาออกนิดเดียวก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปแบบ
เงี้ยเอ็ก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 อุ้ยยังกับหมอยอ่ะ
เออ
โอเคทีนี้มาเล็มให้มันเข้าทรง ขึ้นยันคอเลยนี่ครับพอเราตัดให้มันเป็นแผงใช่ไหมต่อไปเราทำให้มันเป็นแหลมๆอย่างนี้ทรงแบบเข้าแพะน้องๆหนูนะครับที่อยู่ประมาณป.2 ป.3 นี่ถ้าเกิดทำตามพี่ก็ทำดีนะระวังกรรไกรเข้าเนื้อ เด็กอนุบาลเงี้ยเอาไปทำตามเงี้ยมีนงมีหนวดก็ตัดได้
หนวดขึ้นแล้วเหรออนุบาล
เนี่ยดูดิมันขึ้นอะไรตรงนี้วะเนี่ยขึ้นเป็นหย่อมๆเราตัดหนวดนะครับถ้าเกิดถึงเวลาจังหวะโอกาสที่แบบพอแล้วก็พอนะครับอย่าไปเล็มเรื่อยๆพอเล็มเรื่อยๆยิ่งเล็มยิ่งสั้นยิ่งสั้นไว้เรื่อยแล้วเดี๋ยวจะพลาดนะครับประมาณนี้พอเอาวะเฮ้ยนี่ครับผมจะเอา
ใช่
ตุ่มตรงนี้ออกเพราะว่าตรงนี้มีขนอยู่ดีก็มาขึ้นตรงนี้ตรงนี้ไม่มีส่วนฝั่งนี้มันขึ้นยาวเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเอาอันนี้ออกแล้วก็เอานี้ออกด้วย โอเค นี่ออกไปแล้วนะครับไม่มีแล้วเดี๋ยวตรงนี้ต้องวัดมาวัดกันก่อน เอาวัดให้เท่าๆกัน อ่ะไม่มีละโอเคเท่ากันแล้ว นี่ตรงนี้โอเคครับพอจบโอเคครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเป็นการตัดผมแล้วก็ไม่คิดว่าจะย้อมก็ย้อมกลับมาเป็นสีดำแล้วทีนี้ก็ตัดหนวดให้ดูไม่รกรุงรังเกินไปนะครับดูดีขึ้นไหม
มาก ดูเป็นคนอะ <laughs> ปล่อยเข้าป่าไปตั้งหลายเดือน
ที่แรกเป็นซิงหงอคง
<laughs>
โอเคขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนะครับผมติดตามคลิปต่อไปด้วยไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำแต่ohana แล้วก็ทำนี้ไปทำเพลงด้วยฝ่ายช่องหนึ่งนะครับผม AOKJ ก็มีเพลงมาใหม่เรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยว AO ว่าว่างเมื่อไหร่จะทำมาลง นะ
จ้ะ
โอเคครับผมกับวันนี้เฮ้ยทำช่องด้วยเนี่ย
ใช่
ที่ช่องว่าอะไร
<laughs> แอบทำเฟอร์นี่ไบค่ะ
เฟอร์นี่ไบ
ใช่
นะครับผมมาจากเพจมาจากคำว่าเสือใบ ก็เป็นเฟอร์นี่ใบก็ไปดูบล็อกของน้องเสือนะครับว่างๆนานทีทำลงแล้วกัน
<laughs> ใช่
โอเคตัดเองด้วยตัดโทรศัพท์ด้วยเก่งมากโอเคครับตอนนี้
ใช่
AO ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย